Gconic A75 Mark II คีย์บอร์ด mechanical แบบไร้สายที่ดีไซน์สุด cute ที่เอาไว้ใช้ทำงานก็ดีเล่นเกมก็ได้เหมาะสำหรับเพื่อนที่อยากได้คีย์บอร์ดคุณภาพดีสักอันหนึ่งครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเพื่อนๆที่อยากตกแต่งโต๊ะคอมให้มีความสวยงามน่าทำงานอยู่เสมอเนี่ยตัวนี้พลาดไม่ได้เลยครับ ซึ่งมันจะดียังไงนะครับการใช้งานโอเคแค่ไหนวันนี้ผมนายแม็กซี่ไอทีกูรูมีคำตอบให้ครับไปดูกันเลย ล่าสุดนะครับตอนนี้นะครับที่ร้าน BaNANA ของเรานะครับก็ได้มีแบรนด์คีย์บอร์ดแบรนด์ใหม่ล่าสุดนะครับอย่าง Gconic ครับแบรนด์คีย์บอร์ดสัญชาติไทยครับเข้ามาวางจำหน่ายที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาซื้อคีย์บอร์ดที่ดีไซน์สวยครับวัยรุ่นวัยทำงานเนี่ยน่าจะชอบกันเลยครับซึ่งสินค้าของ Gconic เนี่ยก็มีมากมายหลายชิ้นด้วยกันนะครับตอนนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปลองเลือกดูที่หน้าร้าน BaNANA ได้แล้วครับแต่ว่าก็จะมีสินค้าตัวหนึ่งครับที่เรียกได้ว่าเป็นตัวยอดฮิตเลยนะครับขายดีมากๆเลยนั่นก็คือคีย์บอร์ดตัว Gconic A75 Mark II ตัวที่เราจะมารีวิวกันในคลิปนี้นั่นเองครับ ตัวคีย์บอร์ด Gconic A75 Mark II ตัวนี้นะครับเป็นซีรีส์ Feel the Sunshine Collection ครับซึ่งเป็น Limited Edition ครับโดยมีการออกแบบร่วมกับคุณฟรอยแพนิกาครับหรือ pnk.ff ครับเป็นศิลปิน Illustrator ชื่อดังของเมืองไทยทำให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมีความน่ารักน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นครับโดยในเซตนี้นะครับก็ไม่ได้มีมาแค่ตัวคีย์บอร์ดเฉยๆครับยังมีตัว Desk Mat ครับนั่นก็คือตัวแผ่นรองเมาส์หรือคีย์บอร์ดก็ได้นะครับรวมถึงมีตัว Keycap ลาย Feel the Sunshine Collection แบบเดียวกันครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเอามาเปลี่ยนให้กับตัวคีย์บอร์ดนะครับ เป็นการ custom ปุ่ม เป็นลวดลายของ Feel the Sunshine Collection ให้การใช้งานเนี่ยมีความน่ารักน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นครับ โดยราคาครับตัว Gconic A75 Mark II Feel the Sunshine Collection ครับ ราคาอยู่ที่ 3,090 บาท รวมถึงตัว Desk Mat นะครับลาย Collection เดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 1,490 บาท รู้ราคากันแล้วครับ เรามาดูของในเซตนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มจากของชิ้นเล็กๆในเซตกันก่อนดีกว่าครับ ก็คือกล่อง keycap ครับ ในนี้จะเป็น keycap ลวดลายที่ออกแบบโดยคุณฟอยแพนิกาครับ ในซีรีส์ Feel the Sunshine Collection ครับ สามารถที่จะเปลี่ยนด้วยกันถึง 3 ปุ่มครับ ถัดมาครับก็จะเป็นตัว Desk Mat ครับ แผ่นรองเมาส์ขนาดใหญ่เลยครับ สามารถที่จะไปปูที่โต๊ะคอมได้เลย ก็เป็นลวดลาย Feel the Sunshine Collection เช่นกันครับ ออกแบบโดยคุณฟอยแพนิกาเหมือนเดิมครับวัสดุเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัสดุคุณภาพดีเลยครับผิวสัมผัสนุ่มนะครับกันน้ำกันฝุ่น ขนาดอยู่ที่900คูณ400คูณ4มิลลิเมตรครับรวมถึงมีสติ๊กเกอร์มาให้อีก 1 แผ่นด้วยครับ Gconic A75 Mark II ครับเป็นคีย์บอร์ด 75% Layout ครับ 84 คีย์ด้วยกัน ตัวสวิตช์ปุ่มครับใช้เป็นแบบ Low Profile ABS Keycap ครับวิธีการผลิตคุณภาพสูงครับให้สีที่สดครับไม่ลอก รวมถึงระหว่างพิมพ์นะครับจะมีไฟลอดระหว่างช่องคีย์บอร์ดทั้งไทยและอังกฤษเลยครับโดยก็จะมีให้เลือกใช้กัน 3 สวิตช์ด้วยกันครับก็คือ Red Switch Blue Switch และ Brown Switch ครับโดยในเซตนี้นะครับจะมีตัวอย่างสวิตช์แต่ละอย่างเนี่ยแถมมาด้วยครับเผื่อว่าเราจะได้เอาไปทดสอบใช้งานก่อนครับว่าเราชอบสวิตช์แบบไหนครับเผื่อในอนาคตเนี่ยเราจะสามารถที่ไปซื้อสวิตช์แบบนั้นมาใช้งานได้ครับรวมถึงเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัว keycap และสวิตช์ได้ง่ายๆเลยครับโดยที่ไม่ต้องบัดกรีครับอุปกรณ์ที่สำหรับเปลี่ยนเนี่ยก็มีมาให้ในเซตเรียบร้อยแล้ว รวมถึงไฟ RGB นะครับก็ยังสามารถแสดงผลได้แตกต่างกันถึง 17 รูปแบบเลย เรื่องของแบตเตอรี่ครับก็ใช้งานได้ยาวนานถึง 60 ชั่วโมงเลยครับเรียกว่าเหลือๆเลยครับใช้งานได้ยาวๆโดยที่ไม่ต้องชาร์จแบตเลย และในเรื่องของการเชื่อมต่อครับสามารถเชื่อมต่อได้ 3 รูปแบบด้วยกันครับก็คือรูปแบบบลูทูธรูปแบบการต่อสายเคเบิลรวมถึงการเชื่อมต่อไร้สายแบบ 2.4 GHz ครับรองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Mac และ Windows ครับมี keycap มาให้เปลี่ยนตามระบบปฏิบัติการที่เราใช้ด้วยครับและใครที่ใช้งานผ่านระบบ Windows นะครับก็จะรองรับ macro และ Programmable ผ่านซอฟต์แวร์ของ Gconic เองครับรวมถึงรองรับ AI อย่าง ChatGPT ด้วยครับเรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเลยครับ มาถึงเรื่องการใช้งานกันบ้างครับหลายๆคนก็อาจจะเริ่มกังวลแล้วนะครับว่าเอ๊ะการใช้งานเนี่ยสรุปมันดียังไงน่าจะซื้อหามาใช้ไหมส่วนตัวผมเนี่ยได้ไปลองใช้งานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งหลังจากใช้งานมาแล้วเนี่ยก็จะมีทั้งข้อดีและข้อสังเกตดังนี้ครับเรื่องแรกครับเรื่องของการเชื่อมต่อครับต้องบอกเลยว่าเป็นคีย์บอร์ดที่เชื่อมต่อได้ง่ายมากครับเพราะทางด้านหลังคีย์บอร์ดนะครับก็จะมีปุ่มอยู่2ปุ่มเขียนระบุแบบชัดเจนเลยครับให้เราเลือกว่าเราจะเชื่อมต่อการใช้งานผ่านระบบ Windows หรือระบบ Mac ครับรวมถึงอีกสวิตช์หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเลือกรูปแบบการเชื่อมต่อได้ครับว่าเราจะเชื่อมต่อแบบบลูทูธเชื่อมต่อแบบต่อสายเคเบิลหรือจะเชื่อมต่อแบบไร้สาย 2.4 GHz ครับเราจะใช้งานโหมดไหนเนี่ยก็แค่เลื่อนสวิตช์ไปให้ตรงโหมดนั้นก็สามารถที่จะเชื่อมต่อใช้งานได้ทันทีเลยครับจุดนี้ถือว่าง่ายมากๆครับส่วนเรื่อง feeling ของการพิมพ์ครับผมก็ได้ทดลองมาให้ครบทุกสวิตช์แล้วครับก็อย่างที่บอกว่าคีย์บอร์ดเซตนี้นะครับมันสามารถที่จะ custom เปลี่ยนได้เองหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของสวิตช์นะครับรวมถึง keycap ครับซึ่งสวิตช์แต่ละสีเนี่ยก็ให้ feeling ต่างกันดังนี้ครับ Red Switch ครับตัวนี้จะสู้นิ้วน้อยที่สุดและมีเสียงเบาที่สุดครับเหมาะสำหรับการใช้งานนานๆอย่างการพิมพ์งานครับการใช้ Red Switch ตัวนี้ก็จะทำให้ไม่เมื่อยนิ้วนั่นเองครับตัวถัดมาครับ Blue Switch ครับตัวนี้จะสู้นิ้วและมีเสียงดังมากที่สุดครับแต่ก็ไม่ได้ดังเท่าคีย์บอร์ดเกมมิ่งเต็มรูปแบบทั่วไปครับใครที่ชอบ feeling การกดมันๆเอาไว้เล่นเกมเนี่ยก็แนะนำ Blue Switch ครับสุดท้ายครับ Brown Switch ครับตัวนี้เหมือนเป็นตัวที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง Red Switch และ Blue Switch ครับก็คือยังมีการสู้มือระดับหนึ่งครับมีเสียงดังระดับหนึ่งให้ feeling การกดแบบเกมมิ่งอยู่ระดับหนึ่งครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีเสียงดังรบกวนมากจนเกินไปครับเหมาะสำหรับทำงานไปด้วยเล่นเกมไปด้วยเนี่ย Brown Switch น่าจะตอบโจทย์ครับเท่าที่ไปลองพิมพ์ใช้งานมาจริงเนี่ยครับสิ่งที่ผมชอบก็คือความบางของคีย์บอร์ดครับทำให้เราสามารถที่จะพิมพ์นานๆได้ครับคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะแนบกับมือเราแบบนี้พอดีครับทำให้ไม่เมื่อยมือครับไม่สูงเหมือนคีย์บอร์ดทั่วไปในตลาดครับแต่มันจะมีจุดสังเกตอยู่นิดนึงครับด้วยความที่เป็นคีย์บอร์ดไซส์ 75% layout เนี่ยครับปุ่มเนี่ยครับบางทีมันก็จะเกิดอาการปุ่มลั่นได้ครับแต่มันก็จะแลกมาด้วยการที่เราจะได้คีย์บอร์ดที่มีความเล็กกระทัดรัดครับพกพาไปใช้งานที่ไหนได้สะดวกจุดนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองชั่งน้ำหนักกันนะครับว่าต้องการแบบไหนครับแต่ที่ให้แนะนำเนี่ยก็คือว่าลองไปใช้งานดูก่อนครับว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเหมาะกับมือของเราไหมครับและอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับคนที่ใช้งาน Windows ครับเพื่อนๆเห็นปุ่ม AI Assistant ChatGPT ตรงมุมขวาบนของคีย์บอร์ดไหมครับ ตัวนี้แหละครับ เพียงปุ่มเดียวครับ กดเข้าไปสามารถที่จะเรียกใช้งานแอปพลิเคชัน AI ChatGPT ขึ้นมาได้ทันทีครับ ช่วยงานที่เรากำลังทำอยู่รวมถึงหาข้อมูลให้เราได้ทันทีครับ เรียกว่าเป็นคีย์บอร์ดแห่งยุคนี้จริงๆครับ แจ๋วมาก สุดท้ายก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับ บอกเลยว่าใช้งานได้แบบลืมๆเลยครับ จากชาร์จเต็มๆเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ 60 ชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องเสียบชาร์จครับ ตั้งแต่เราได้มาทดสอบนี่นะครับผมยังไม่ได้ชาร์จแบตแม้แต่ครั้งเดียวครับ แบตก็ยังไม่หมดครับ โอเคครับ โดยรวมคีย์บอร์ด Gconic A75 Mark II เป็นคีย์บอร์ดที่ดีครับ ทั้งเรื่องของการใช้งานและดีไซน์ และยิ่งได้ตัว Feel the Sunshine Collection ไปครอบครองแบบครบชุดเนี่ย ก็ยิ่งเพิ่มความน่าใช้งานขึ้นไปอีกครับ ลองนึกดูว่าเราวางเซตนี้ทั้งหมดครับ ไว้ที่หน้าโต๊ะทำงานของเราเนี่ย ก็คงจะมีความสุขมากทีเดียวครับ Gconic A75 Mark II Feel the Sunshine Collection ราคาอยู่ที่ 3,090 บาท และ Desk Mat ที่ออกแบบมาดีไซน์เดียวกัน ราคาอยู่ที่ 1,490 บาท และอย่าลืมนะครับ Gconic ก็ยังมีคีย์บอร์ดรุ่นอื่นๆ ให้เลือกช็อปกันได้เช่นกันนะครับ ให้เราเลือกตามวัตถุประสงค์และไลฟ์สไตล์การใช้งานครับ สามารถที่หาซื้อได้แล้วครับ วันนี้ที่ร้าน BaNANA และ BaNANA Equip ทุกสาขาครับ รวมถึงช็อปออนไลน์ก็ได้ที่ www.bnn.in.th และแอป BNN ออนไลน์ทั้งระบบ iOS และ Android ครับสำหรับคลิปนี้ครับผม Maxi เอทิกูรูก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ